ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย พบกันอีกแล้วครับมาเศร้าครับมื้อนี้ แหลมพยอมครับ แหลมพยอม โพนทองครับร้อยเอ็ด นี่ครับ ก็จุดลงทะเบียนนี่ครับผม มันเป็น หนองน้ำบักใหญ่นะครับผมหมาย แต่บ่รู้ว่ามันจะไปต่อทางไหนได้เนี่ย นี่ครับ ครับผม ก็สิลงทะเบียนอยู่นี่นะครับเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิ ปล่อยตัวจังในบุกติกากะ บ่รู้ว่าเพิ่นแจ้งไปนะครับเนาะเพราะว่ามาช้าอยู่นิดหน่อยครับเพราะว่า มาเลยเวลาเพิ่นนัดอยู่ครับผม ที่แรกเพิ่นนัดตี 5บัดนี้มาฮอดมันก็ตี 5กว่าสิ6 โมงแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นแจ้งกติการายละเอียดจังใด ก็ที่แน่ๆก็น่าจะเหมือนกันแหละครับผมน่าจะ กติกาทั่วๆไปแหละครับมีคลิปมีหยังยืนยัน เวลานัดก็ต้องมาก่อนประมาณนี้แหละครับผม คนยังบ่ทันหลายปานใดครับ แต่ว่าก็ สิว่าบ่ทันหลายปานใดก็เติบนึงอยู่ครับก็สิประมาณวัง30ได้แล้วล่ะครับผมเพราะว่าบัตรของผมไป ลงทะเบียนเมื่อกี้ก็20แล้ว น่าจะ30 40แล้วครับผมตอนเนี้ย ก็เอาเดี๋ยว ครับผม หมายบ่รู้ว่าเป็นจังไดครับนี่ ก็สิขี่หาต่อน้ำ ปลาน้ำโคกล่ะครับผมคิดว่า นี่ครับ มาหลายท่านหลายคนเลยครับมื้อนี้ อ่ะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวก็ ตอนไปก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงครับผม
เอ็นโซใจเกินร้อยครับ
ครับผมกะแต้มแรกมาแล้ว ไก่ทางครับผมนี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดทางครับรถบดรถหยัง กะมันเป็นเดินพอดีครับนี่ใส่ข้างกันกับอ้ายเพิ่นมานำกัน กะตีคู่กันมา กะเรียบร้อยครับผมแต้มแรก ตั้งกล้องนี่ครับผมนี่ นกมานี่กะเถียงกัน นี่ครับแล้วก็เถียงกันอยู่ต้นตากบน้อยนี่ครับนี่โดนเติบ แล้วก็ลงครับผมลงแล้วบ่เข้าครับ ผมคาดว่านกน่าจะคนละตัว นกน่าจะคนละตัวครับตัวแรกบ่เข้าบัดนี้ตัวนี้มาจะใส่บูลงมาจังไหนอีกบูเนี่ย นกมันหลายตัวครับผมตัวนี้คอยลงมาสู่กัน กะเฮากับมันเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม บัตร20ครับผมบัตรอยู่ในกล่อง แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานก็บ่เป็นหยังครับเฮาน่าจะได้คลิปเป็นหลักฐานนั่นละครับผม แต้มแรกผ่านไปเดี๋ยวเฮาย้ายไม้หาใส่แต้มสองครับ เอากันใส่ได้ผู้ละ 2-3 ลักก็แหละแต่ว่า ล้มครับตอนนี้ เบิ่งครับเบิ่งปลายไม้เลย โอ้บรรยากาศบ่ได้เลยครับผมมื้อนี้ นี่ครับลม
ได้ครับ นี่ครับมุมมับ Channel ครับ
ก็สองคนแล้วครับผมกับไอ้เพิ่นไม้เนี่ย เพราะว่าหมวดนั่นเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเอารถใหญ่มาก็มีผม แล้วก็อาจารย์ลิ้นก็แยกกันครับวันนี้อาจารย์ลิ้นก็ให้ส่งตำแหน่งให้ก็สิ มาทางน้ำกันพี่ละเพราะว่าทางอาจารย์ลิ้นไปนี่คือ นกบ่มีเลยว่าซั่นว่าแต่ว่าทางหมวดผมมันมีอยู่ครับแต่ว่ามันมีพร้อมกับเหยี่ยวแดง หมองใดที่ว่านกเขาหลายส่วนมากเหยี่ยวแดงกับสีหลายคือกันครับผม
ยอมแล้วครับวันนี้เดี๋ยว
ก็ เหนียวว่าซั่นว่า
เหนียวไม่กลัวผัวเหี่ยวครับ
ถึงเหยี่ยวว่าซั่นเหยี่ยวหลายครับว่าซั่นเหนียวบ่ย่านแต่เหยี่ยวครับนกมันก็เลยเล่นบ่เต็มที่ครับนกต่อเฮา เพราะว่าสิเล่นบัดใดแน่ก็เหยี่ยวมาก่อนสิเล่นบัดใดแน่ก็เหยี่ยว หยอกกันดีพร้อมครับเหยี่ยวเนี่ยโอ้โหสองตัวบินเกี่ยวกันบินโฉบโฉบหน้าโฉบหลังครับอันตรายครับผมนางไกลกับบ่ได้ นี่ครับผมก็เลยพากันกินน้ำพักเมื่อยครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ล้มนี่บ่ต้องห่วงเลยครับนี่ โอ้เลยครับ บรรยากาศบ่เป็นใจครับตอนเนี้ย นี่แหละ อ๋อกะจิพากันซ้อมมีแห้งแล้วก็จิปรึกษากันอีกจักหน่อยก่อนครับค่อยจะได้ย้ายไม้อีกแล้วเฮาเพราะว่าเวลาก็มีอยู่ครับตอนนี้ก็ เริ่มจะบ่ทันเที่ยงดอกก็ประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับผมก็จะมี เวลาเล่นก้อนเที่ยงแล้วก็ก้อนแลงก็ก้อน4 โมงนะครับเนาะก้อนรวมตัวก็สิ ได้ไปจุดรวมพลอีกแต่ว่าก็ผมเบิ่งแล้วบรรยากาศนี่บ่ว่าแต่ผู้ใดดอกครับ คิดว่ายากอยู่ ย่างไปได้ก็ได้ผู้ละตัว2ตัวล่ะผมว่า
ไถหมานก้อนกัน
ผู้ใดหมานช่วงเช้าล่ะครับโอกาสช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเช้าบ่ล้ม เพราะถ้าสวยมานี่โอ้โหถึงล้มถึงเป็นมืดๆจักหน่อย หมายเฮากันนี่ครับคล้ายๆ ทั่วไปละเป็น นี่ไฮอ้อยนะครับส่วนมากเป็นไฮอ้อยแล้วก็ไฮนา ครับก็ใส่น้ำกันแท้ครับใส่น้ำเดินที่เพิ่นไถ แต่ ส่วนมากมันเดินบ่ค่อยหลายครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไฮอ้อยหลายกว่าไฮมัน ถ้ามองไหนมีไฮมันที่เพิ่นกู้เพิ่นไถแล้วก็จะได้ใส่อยู่ ครับผมก็ เดี๋ยวจังว่ากันอีก ต่อไปครับรอลุ้นไปน้ำกันครับผม ครับผมกะ ใกล้ได้เวลารวมพ้นแล้วครับผมกะ สิเก็บไปเลยแหละครับ โอ้ยล่าครับผมล่า ทั้งคนล่าทั้งนกละมือเนี่ย เล่นเบิดมือเลยครับผม ก็ เกือบได้แล้วครับผม เกือบหมานอยู่ เขาใส่บ่วงหัวเดียวก็เป็นธรรมดาครับเขาก็ทำใจ บ่คิดว่ามันสิลงนะครับเนาะเขาก็ใส่หัวเดียวบาดนี้นกบาดลง ตีกันกับเข่าทางที่ว่าบ่มีบ่วง ก็เลย บ่ได้แต้มสองคำครับได้แต้มแรกแต้มเดียว ไม้ก็ นี่ครับ บ่มี หม่องแปนเลยครับนี่ มีแต่หม่องหกมีนกตัวหนึ่งนะครับขันอยู่นี่มาหัน ผมก็เลย ทำทาลองใส่หนีบ้าง กะแม่นมากับว่าเป็นตะลงหรอครับเนี่ยมันหกขวด มันมีนกปลามานี่กับว่าเป็นตะลงหรอกผมว่า อ่ะครับผมก็ไปทาเพิ่นแล้วครับผมไปทาสรุป คลิปรวมพ้นไปจุดรวมพ้นมื้อเช้านี้
มันเป็นเวลามาตรฐานทัน
นี่ครับผม บรรยากาศ แช่มเท่เลย แช่มเท่เลย สามแต้มเนาะร้องเบิ่ง
ญาติน้ำครับเสียแก๊บ เดี๋ยวมาขอเพิ่นกินครับ
ใส่นกเขาอ่ะนี่ อ๋อยกโชว์เลยยกโชว์
แชมป์สนามที่สี่ว่าที่แชมป์สนามที่สี่ครับ
อาจารย์ลิ้นอีกแล้วครับผมบาทเนี่ยคิดว่าพริกหวานเหมือนเดิมเช่นเคย
1 2 3
ได้เวลาตัดก็ต้องตัดแหละครับ
สามตัวเลย
แม่นครับ
รอเพิ่นโลด
ไอ้สามตัวนี่นะที่แชมป์แล้วเนี่ย
ใครนอนครับนกขาตัวหางคุณมาจากบ้านที่ไหน
เอาไปดิครับ
เอาออกมาให้ลูก
ไปคือไปจากผม
คุณไปเบิ่ง
นี่ครับกระสือ2กับ3นะครับผม 2แต้ม
ไปใส่อยู่
เดินถามเลยครับ
รอบหัว
มีอาจารย์ไหนตั้งกล้องที่แรกครับเฉลยมาครับ ตั้งกล้องทีแรกเลย
รู้สึกว่า18 นาทีเนี่ยใคร18 นาทีเมื่อกี้ครับ
นี่ครับ8 นาที
มีไว้ว่า18ไหมครับตั้งกล้อง
ขอดูคลิปหน่อยครับกดยัง
ขนาดว่าตั้งกล้องกับพ่อมีเลยครับ18
แต้มไว้ครับแต้มไว้18 นาที
มีแต่30ขึ้นครับ
ว่าจะเริ่มที่แรก
ไม่
ตัวเดียว
เป็นยังกับเต็มไม่มีปัญหา
เอาว่า
ผมไม่ได้ตั้งกล้องครับ
แต่ได้ที่ตั้งกล้องตั้งกล้องไว้
โอ้ยจะได้
ตั้งกล้อง
ก็หาที่เลย
เขาจะนับต้องเสียบลักนะ
บรรยากาศครับ กำลังทยอยมารวมกันแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิสรุปจังได
ไม่มีผลครับตอนนั้น โอเคครับ
มองตอนล่าหางบัตรกันนี่ล่ะ
รางวัลหางบัตรครับผม ใบแรกชาญออกไปแล้วรางวัลแรกครับผม รางวัลแรกครับผมชาญ นี่ครับผมของอาจารย์สวรรค์กงสวยครับผม เป็นผู้ส่งมอบนี่ครับ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ มาเมื่อ ไอภาพต่างๆของกิจกรรมนี้นะครับ ใครถ้าอยากได้ก็เข้าไปในเฟซนกเขาต่อดินถิ่นอีสานนะครับเฟซผมนี่ครับรูปนั้นนะครับที่มีเด็กผู้ชายครับไหมครับ ครับขอบคุณครับ เอารางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไป เอาหลัก ครับ
อาจารย์เอาว่าขายว่า
สนับสนุนโดยอาจารย์สารัตน์นะครับ
รักครับรัก
ถ้าว่ามันใหญ่มันจะเป็นเรื่องหรอวะ
เอาเดี๋ยวสิตัดไปตอนมอบถ้วยเลยนะครับเนาะเพราะว่า
อาจารย์สารัตน์นะครับจับไปเลข
รางวัลมันหลายอันครับผมมันสิโดนคลิปสิโดนเดี๋ยว
คนที่ได้ลุกมาก่อนครับ
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่ามอบถ้วยรางวัลครับ
จับรางวัลต่อไปครับ ครับ
โอ้ยได้รัก
อันดับที่2เก่ง101นกแก้วธันวาครับ
เต้ยร้อยเนี่ยครับผมเป็นผู้มอบครับผม
หน้า
ครับผม มอบถ้วยครับผม
สีนี่ดิมันจังหลัง นกกระเจงคนกระเจง
ไม่ยอมปีที่แล้วก็ได้ชานปีนี้ก็ได้ถ้วย
นกกระเจง
ปีหน้าไม่ให้เข้าแข่งด้วยแล้ว
รางวัลรองชนะเลิศ เอ็กต้าฟาร์มชื่อนกอเล็กจากยโสธรครับ
ปัจจุบันนาเรือนาดำเนี่ย อันนี้ผมเป็นสุดขึ้นมาก่อนเลย ใส่สามจับมือมันจะใส่ไง
และสุดท้ายนะครับ เป็นไปตามคาดนะครับนกเก่งจากจังหวัดมหาสารคามครับเจ้าพริกหวานพัชรินไปบนครับ
นี่ครับ
ได้รับรางวัล
อีกแล้วอาจารย์ลิ้นอีกแล้วครับผม
สนาม
รางวัลที่หนึ่งแชมป์อีกแล้ว3 แต้มครับเรา อ่ะนี่ครับจะ
ครับตบมืออีกครั้งครับ
ดีนะครับ
ลูกหมูเนี่ยเอาไงนี่
โอ้หมูจับได้แล้วออกคอกแล้ว
นี่แชมป์ เบิ้งกล้องไงครับเบิ้งกล้องนะ นี่ครับผมแชมป์
มีชื่อเด้อมีชื่อเด้อไม่ได้ถ่วยห้างคือกันเด้อ บางที่ถ่วยห้างนะครับ
คนนี้จะได้รู้ลูกหมู
ชนะเลิศครับผม
ชนะเลิศครับผมพริกบาน
จับให้นะครับ จับให้ลูกหมู
ครับผม
เขย่าเขย่าเขย่าลูกหมูครับลูกหมู
มีหมูน้อยพร้อมบ่ครับรางวัลสุดท้ายไปสั่น
เบอร์21แค่ละพอผมบอกให้ไม่ออกผมหาครับผม
โอ้ยมันทำไมกระโดดเข้ามืออย่างเงี้ย
21คัน21ไปกินมาทุกคนนี่เนี่ย
โอ้ยหมูออกคอกแล้ว
ว้าว
เฮ้ยได้หมูดิ
คนประมาณคนประมาณได้หมู
โอ้
เหมือนกันนั่นแหละ
ครับผมกับ รางวัลสุดท้าย หมูน้อยอีหลีครับผม กสิพักกันถ่ายรูปกับประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับนะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับกับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้ครับเสด็จคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนที่เข้ามานี่ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ